บ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตตัดเป็นวิดีโอที่สองนะครับ
มันเอาขึ้นบ่ได้ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตด้วยความบ่ประมาทพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าประมาโทมัจจุโนปะทัง
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ
ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
ในวันต้อนรับปีใหม่นะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เด้ออย่าตั้งอกตั้งใจนะครับ
เออที่เดินมาทางนาโบสถ์ที่เด้อผู้ใดเดินทางมาใหม่นี่ขอบคุณหลวงตา
มาทำบุญวัน ปีใหม่นะครับต้องการบุญใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
บาปคนนมเด้ อ
สิ่งดีๆงามๆใหม่ๆนะครับ
ไว้สรุ่นไว้สรุ่น
เข้าสู่จิตสู่ใจนะครับ
บ่แข็งแรงไพ่บาปครูบาอาจารย์เด้อ
แต่ว่า ตรงนี้เป็นสองสายนะครับนี่
ที่เรามาทางวิหารที่มาซอยกันเอาภาชนะ
สองฝั่งนะครับ ญาติโยมนะครับ
เออมาซอยไพ่บาทหลายๆคนหลายๆท่านเด้อขอจิตอาสา
ปกติก็มีฝั่งเดียวนะครับ แต่ว่าบันปีใหม่ปีนี้นะครับญาติโยมเดินทางมา จากหลายต่อหลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับมาทำบุญใส่บาตรกับพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์
เออพอออกคนหน่อยคนนม คนนมก็ได้มันจะแข็งแรงคล่องแคล่วนกย่อสะดวก
วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เออก็ว่า
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่
ผู้ขาบ่นมแล้วว่าบ่นมก็บ่เป็นหยังว่าจะแข็งแรง
เด้อ
เนาะมาไถ่บาตรครูบาอาจารย์เด้อ
ตัดเป็นวิดีโอที่สองแล้วนะครับวิดีโอที่หนึ่งประมาณยี่สิบสี่นาทีนะครับ
บัดนี้พระคุณหลวงตาได้นำพาคณะสงฆ์บิณฑบาต
นี่เป็นวิดีโอที่สองนะครับ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ
มาฮอด บริเวณใต้หอแก้วหอปัจจัยรัตแล้วเด้อ
เด้อมองอยู่ด้านหน้านู่นนะครับถาวรเจติยมหาวิหารนะครับมณฑลพระประธาน
เออมารับบาตร ครูบาอาจารย์ เพื่อถวายความสะดวกซอยโยกซอยย่อเป็นไวยาวัจไมบุญ
วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเป็นสถานที่ทำวัดสวดมนต์นะครับ เจริญจิตตภาวนาปฏิบัติธรรมกรรมฐานของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ถอย ในงานบุญงานกุศลในพุทธศาสนา
เด้อวันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษเยอะกว่าเมื่อคืนอีกนะครับนี่
คือพระเจ้าจันทปัตโตเห็นว่า
เมื่อคืนก็สวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ในสมัยหนึ่ง
แต่ว่าคงจะมีหลายที่ด้วยกันนะครับก็เลย
เกิดเป็นลูกน้องของเศรษฐี
ดู
เศรษฐีมาจากทำการทำงาน
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงเช้านะครับ
มาเห็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าระหว่างกลางทางก็เลยถามโดยเอื้อเฟื้อโดยบิณฑบาต
โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่
ว่าพระคุณเจ้าได้อาหารบิณฑบาตได้ยังน้อแต่เพิ่นก็บ่ปากได้พระ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มือกล้องจะชนกันแล้วนะครับนี่
ที่ไปถามอะไรก็บอกพระคุณเจ้าเพิ่นก็บ่บอกแล้วเพิ่นก็นิ่งท่านมหาจุลนีภาวะความเป็นผู้นิ่ง
<laughs> เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม
ท่านเศรษฐี ก็เลยทำเพื่อเบิ่งบาตร
ในวันปีใหม่นะครับ
ด้วยความเป็นบัณฑิตก็คือว่าพระคุณเจ้ายังบ่ได้อาหาร
รับสิ่งใหม่ๆนะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับ
นี่เด้อผ่านทางนานี่บ่มีโตเพิ่นยางก้อนนี่อุบาสกใส่สุดทองครับเป็นเทวดานำนาย รับ ทำบุญเป็นบาทจตุปัจจัยบำรุงพุทธศาสนาเด้อ
ได้ทิศยันยงตุ้มทองนะครับเป็นผู้คอยประคองพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายที่ทางด้านหน้าโบสถ์
กระดูกหลัง
ที่ได้แจกบุญก่อน
นะครับพุ้นนะครับก็เลย
ไม่คือย่างไกลพระคุณเจ้าก็คือว่าหาพระคุณเจ้า
นะครับ ให้
มาคือมาทางไกลเลย
ต้องมีผู้ประคองนะครับ
มารับบาตรบาตรเด้อ
ถ้าใส่บาตรหนักๆนะครับ
เออ
มันจะหน่วงแล้วก็ปวดหลังนะครับ
ไทยบาตรครูบาอาจารย์
เด้
เพื่อบ่ให้
ออายุมากขึ้นนะครับสุขภาพ
ครูบาอาจารย์เพิ่นบาตรเต็มเด้อ
ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ที่ภาชนะอยู่หน้าโบสถ์ที่ก็มีเด้อเป็นภาชนะเป็น หรือมีถุง มารับบาตรไทยบาตรผู้ใส่บาตรก่อนแล้วก็มา มาไทยบาตรก่อนเด้อ บ่เอาบุญ
ขออนุญาตถ่าย
ปีใหม่
ภาพนะครับวิดีโอ
ขวัญไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ
เก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
เพิ่นจะว่าคันดีเที่ยวทางบุญให้หาหมบังหัวคันดีไปทางไกลใส่ตรงให้มีพร้อม
ส่วนมากก็เป็นญาติโยมที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ
คันดีไปทางหน้าหาสิ่งบังใหญ่ใส่บังไว้เต็มบังจังคอยไป สิ่งวางไว้บังใหญ่คือโตเฮาวัฏสงสารดีใหญ่เงาเข้าเยิน กองบุญสั่งกุศลแห่เกินหำทางหน้าปุ่นพัดยังกวางกหลัง ศีลนั่นเป็นหมกันพันอยู่ใหญ่บังหัวท่านนั่นเป็นเสบียงไทยสงให้มีพร้อม ถึงสีไก่เงาเยินภาวนาตักน้ำใสไก่ปันไดกับบ่ยันจิ้งบังได้เติมเต็มหอดงมจริงยังที่ได้สวยหลังหอดงมหั่งยังที่ได้สวยหน้าหอดงมบายังที่ได้สวยจริง คันบ่มีทิ้งน้ำเดี๋ยวยังมาสวยเฮาบ่เตรียมแกงไว้ห่ม
ญาติโยมจากบ้านบ่อชะเนงนะครับเนี่ย
หั่งแต่เฮา
ไม่รู้มากี่คนนะครับ
เตรียมน้ำไว้บัดเฮายางทางไกลบัดหาเศร้าแห้งผักดื่มกินก็ยังได้ อย่าเสียใช้ถอนอุตกังน้ำบ่เกิดต่อน้ำห้วยนา ดีให้ต้องบ่เห็นพ่อแม่เอ้ยนี่เฮาปันไฟ ในบุญในกุศลสั่งสมบุญได้ พระเจ้าจันทปันโจทเป็นลูกน้องของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีในเมื่อช่ำเรื่องเบิ่งแล้ว เห็นว่าบาตรของพระคุณเจ้านั้นว่างเปล่า ก็เลยขอรับบาตร แล้วก็ส่งให้คนรับใส่ แล่นไป เอาบาตรไป ใส่อาหารที่บังพอดีแม่เศรษฐีนั้นกำลังเก็บอาหารเพื่อให้ท่านเศรษฐีรับประทาน ก็เลยบรรจุอาหารจนเต็มบาตรแล้วก็เป่าแล่นกลับมาก็เลยอย่างบ่ทันเวลาพระคุณเจ้า ฉันอาหาร แดดมันก็ร้อนเหงื่อก็ไหล อาบหน้าอาบแก้มเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็เลยมาส่งให้ท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็เลยน้อมถวาย แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่นก็ให้พรว่าเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนา ที่ท่านตั้งไว้แล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ คนรับใส่นั่นเพิ่นอธิษฐานว่าแนวใดเพิ่นอธิษฐานว่าสาธุเด้อโดยอานิสงส์ที่พวกข้าเป็นคนทุกข์ยากปากหมองเป็นลูกน้องของเศรษฐี ได้อุ้มบาตรของพระปัจเจกแล่นไปรับอาหารแล้วก็แล่นนำมาถวาย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเกิดภพหนึ่งชาติใดคำบ่บ่มีอย่าให้พบได้พ้อ ให้โชคลาภร่ำรวยเกิดในตระกูลของ ผู้มั่งคั่งโดยโภคาสมบัติ แล้วก็ด้วยอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้าแล่นท่าแดดมานี่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหงื่อไหลไข้ย่อยนี่ขอให้ข้าพเจ้ามีอำนาจ มีบารมีแผ่ไปเหมือนกับแสงของดวงอาทิตย์ บ่มีที่สิ้นสุดบ่มีประมาณ ปรากฏว่าท่าน เศรษฐีของทั้ง ทาสนั้นได้ถึงแก่กรรมตายไปผู้เป็นทาสนั้น ท่องเที่ยวในสุคติโลกสวรรค์แล้วมาเกิดเป็นพระราชา เกิดในตระกูลกษัตริย์ด้วยอานิสงส์ขนาดแล่น บาทพระปัจเจกซื่อๆเด้ มาเกิดในตระกูลกษัตริย์ ในกรุงอุชเชนีนามว่าจันทปัจโชตพระราชอาญาอำนาจของเพิ่นนั้นแผ่ปกคลุมไปทั่วชมพูทวีปคนได้ยินได้ทราบกิตติศัพท์ก็เกิดความเคารพเกิดความนับถือ ทรงเครื่องบรรณาการ ให้เป็นประจำ คุณแม่นวลเกื้อทานนี่เพิ่นมาป้อนทำบุญนี่สองร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาบัดนี้ผู้อยู่ทางด้านหน้าโบสถ์เด้อ ตอนนี้คณะสงฆ์มีพระคุณหลวงตาเพิ่นได้ นำบิณฑบาตมาฮอดหน้าโบสถ์แล้วเด้อผู้นั่งถ่าอยู่ทางหลังพระเจ้าใหญ่ นาคองค์แสนก็สิตั้งจิตตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อผู้อยู่ทางไกลศาลาเลี้ยวบ่เห็นก็ตั้งจิตตั้งใจเด้อ อ่าสิได้ใส่บาตร แค่พระสงฆ์หมู่ใหญ่มีพระคุณหลวงตาพระครูภาวนาจินจาธร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานติดตามมาติดๆคือปู่กอบหลวงปู่พระครูสุนทรเด้อ เอิ้นสั้นๆว่าหลวงปู่พระครูสุนทร อาจารย์ทวัชชัยพระมหาเถระ อาจารย์สมุทัยอาจารย์มหาวงเดือน กตะปุญโญผู้ช่วยเจ้าวาด วัดบ่อจะเนงเพิ่นก็ได้นำพาคณะสงฆ์สามเณรมาร่วมรับบิณฑบาต อาจารย์สถิตโกสนันท์อาจารย์มหาวิเชียรอาจารย์ศรีพรอาจารย์มหาวิรัตประโยคเก้าบ่ได้บ่แม่นธรรมดาเด้อ
หนูปุญญาพรมองกล้องหน่อยมา
เอ่อได้ใส่บาตรประโยคเก้าเด้อ เอ่อก้าว สู่ความเจริญก้าวสู่ความสุขความสมหวัง ทุกสิ่งทุกประการ เอาไทยบาทครูบาอาจารย์เด้อมารับบาตรเด้อผู้นมเด้อบัดนี้มาทางหน้าโบสถ์พี่เด้อ เอ่อมาทางนาโบสถ์ที่มาต่อยปอบผู้ใหญ่มหาตนสุดรอที่กำลังบริการครูบาอาจารย์อยู่เออปอบผู้ใหญ่ เอ่อคนหนุ่มไฟแรงเนี่ยนี่เห็นบ่ เอ่อบุญปฏิบัติธรรมกับบ่ได้ประชุมเด้อให้เข้าใจเด้อพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ พ่อกำนันเด้อคือเฮาเก็บตัวปีหั่นล่ะ อ่าแต่งว่าลาซอยทางครัว คือเฮาเก็บเฮาทำมาพอมันมันปกตินะบ่มีบ่มีงานบุญพิเศษ ก็เลยโดยความที่ อ่า ญาติโยมทั้งหลายเคยประพฤติปฏิบัติร่วมกันมาอยู่แล้วงานบุญของเฮาทั้งสองวัด วัดใหญ่บ่อจะเน่งนี่เป็นหลักวัดบ้านเก่าบ่อ อ่าที่มีงานประพฤติปฏิบัติมื้ออื่นวันที่สองเด้อวันที่สองนี่บ่ได้ออกบิณฑบาตเด้อเป็นต้นไปเด้อ กับนิมนต์ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์
คุณพ่อชาลีสนามเรานะครับพร้อมลูกหลานนะครับเนี่ย
จากบ่อจะเน่งวัดสงฆ์สามเณรทั้งเบิดมาห่วมสันเสาสันเพียรตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปเด้อ
เออ เมื่อวานนี้ก็นำเอา ผักผลไม้นะครับมาเข้า
กราบเรียนพระอาจารย์มหาวงศ์เดือนไว้นะครับ
โรงครัววัดบ้านเกาบอนะครับ
อย่าลืม เพราะว่ามื้ออื่นนี่มีบวชนาค อ่ายามมื้อเช้าก็ถวายภัตตาหาร เอาง่ายๆเอาแนวสะดวกแต่ก็ร่วมบวชนาคแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลฉลองพระใหม่ผู้ใดที่ให้ลูกให้หลานให้สามี บวชประพฤติปฏิบัติ งานปริวาสกรรมบุญประจำปีบวชชีพราหมณ์กันยังทันอยู่เด้อเฝ้าตัดสินใจเด้อ ส่วนบาทบริขารผ้าไตรจีวรนั่นบ่ให้ยาก ทางพระคุณหลวงตาพร้อมคณะสงฆ์ เอาบุญนำเด้อ
มาทำบุญทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย
มาแต่โตกับหัวใจนะ
สาธุสาธุ
เอาศรัทธาเป็นที่ตั้งก็แล้วกันบ่ให้ยากผู้ใดสิบวช งานประพฤติปฏิบัติธรรมประจำปีในมื้ออื่นเด้อ นี่รวมงานนี่ สามหอดสิบสองมกราคมนี่ครับผู้ใดจำเป็น แต่จงไปตามเหตุปัจจัยผู้ใดทราบซึ้งในรสของพระธรรมที่อยู่ต่อ มอบกายถวายชีวิตประพฤติปฏิบัติกัน ตามเหตุปัจจัยวาสนาบารมีปล่อยเกียรติปล่อยธรรมมันน่ะสิเป็นไปของมันเองดอก
ช่างภาพฝีมือเอกนะครับเนี่ย
อนุโมทนาเพิ่มเติมเนาะญาติโยมได้ทำบุญครูบาอาจารย์พระสงฆ์นี่พระมหาวีระวิรัตโน
สาธุสาธุ
ทำบุญปีใหม่ถวายบำรุงธาตุขันธ์พระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาภรณ์
มาจากคนละบัดดงแค้นใหญ่เนี่ย มาหาคน สาธุสาธุ นะครับญาติของพระชวลิตนะครับ
ถวายภัตตาหารสังฆทานแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่
ธรรมทโรนะครับ
ห้าร้อยบาททำบุญค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ บำรุงวัดสามร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพัน สามร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็พระมหาภาคภูมิวิโรจโน ทำบุญขึ้นปีใหม่นี่สองร้อยบาทพระมหาอำนวยวชิระยาโน แม่ชีอุไรวันการสร้างพร้อมญาติญาติทำบุญวันขึ้นปีใหม่ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท พระบัญชาเขมสรโนทำบุญขึ้นปีใหม่สองร้อยบาทอุทิศให้ พ่อแม่ซึ่งมีนายมีลาปีนางสมรลาปีนางรอนกิมพ้วน เป็นต้นเจ้ากรรมนายเวรใส่บาตรแล้วผู้ใดยังบ่ได้ขึ้นไปกราบพระแก้วมรกตสันติสุขสั่นสองหอพระแก้วก็ขึ้นบันไดทางด้านหลังเด้อ นอไปขอพรพระแก้วมรกตสันติสุขซึ่งพระเดชพระคุณ อาจารย์เจ้าคุณชอบวัดอินทโสภารามเป็นถวายมาเพื่อประดิษฐาน เป็นสิริมหามงคลแก่ชาวอำเภอหัวตะพานชาวอำนาจเจริญ ตลอดทั่วโลก สั่นสองเด้อไม่ออกเด้อไม่ออกก็ขึ้นได้เด้อ
เปิดช่อง YouTube ให้เพิ่นในเด้อบานเด้อ
อ่าพอออกก็ขึ้นดี
วิดีโอเพิ่นมันถ่ายมามันจังสิลงบ่ได้
อ่าขึ้นไปกราบพระแก้วมรกตบนชั้นสองหอพระไตรรัตน์นี่ละอยู่ข้างโบสถ์ลูกโป่งนี่ละ
พอคำไม่ยศโยกนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แต่ภาพมันย้อนแสงนะครับขอโทษขออภัยนะครับ
ผู้ใดเดินทางมาฮอดแล้วว่าได้ไปกราบไปไหว้ขอศีลขอพร พระเจ้าใหญ่สันติสุขก็ดี พระแก้วมรกตสันติสุขหรือว่าเข้าไป
นะครับไปไหน โชเฟอร์นะครับขับรถนิ่มที่สุดนะครับพอคำไม่นะครับ
หอพระแก้วสันล่าง
หลับทุกทีนะครับไปด้วยกันนะครับ
อ่าไปกราบ มนต์ โลกและมนต์ขีดเพิงบุรพาจารย์
เด้อนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพ่อคำไม่ยศโยงนะครับ
ตามอัธยาศัยเด้อ พระมหาปัสสระ
ส่วนมากไม่ค่อยว่างนะครับ
วัฒโนนี่หนึ่งร้อยบาทส่วนญาติโยมผู้บ่เป่ากันเจริญพรทางโลกทั่วเด้อ รวมถวายภัตตาหารสังฆทานทำบุญรับโชคทำบุญปีใหม่ แม่สว่างพร้อมครอบครัวทำบุญขึ้นปีใหม่บำรุงพุทธศาสนานี่สองร้อยบาทแม่ชีกมลลักษณ์พุทธสิงห์ นี่สองร้อยยี่สิบบาทอุทิศให้พ่อบุญชูพุทธสิงห์อันนี้อ่านไปแล้วจะเศร้าบุญน้อแม่หนูพรบุญนำพร้อมลูกหลาน
สายยังยาวอยู่นะครับยังเหลือยาวอยู่นะครับนี่
ทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่บำรุงวัดทุกอย่างทุกรายการ สองร้อยบาท เออคุมทรัพย์โฟโต้นี่เนาะโยมพอจักเลยยังที่ซื้อบ่ได้จักอย่างแต่พอหมอน ร้านคุมทรัพย์โฟโต้นี่เด้อ
ทีมงานนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพทีมงานนะครับด้านหน้าพระปิยสนนะครับนี่ ด้านหลังมาเป็นพระธัญบูรณ์นะภาพนิ่งสนิทนะครับนี่ อันนี้ภาพวิดีโอนะครับพระปิยสนนะครับ
สามร้อย
ทีมงานที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ปัจจโย
เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม ใส่บาตรนะนี่ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่
แม่บุญมีพร้อมครอบครัวบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ
ใกล้ๆบริเวณอุโบสถการประเรียนนะครับ ได้รับหน้าที่พ่อชัยนะครับเป็นผู้ถ่ายบาตรให้นะครับผู้ช่วยวี
บริการ โมทนาสา
นะครับส่วน <laughs> พ่อยันยงตุ้มทองนี่รับหน้าที่ประคองพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นทั้งโชเฟอร์ด้วยนะครับ ทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับ ขออนุญาตขอโทษขออภัยถ่ายได้แต่ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังครูบาอาจารย์ <laughs> นะครับขอยกไว้ก็แล้วกันนะครับ
คุณผู้วรภาคุณแม่เบี้ยพร้อมครอบครัวบำรุงพุทธศาสนา
นะครับ โยมผู้สูงอายุจะชอบบริเวณนี้นะครับนี่ ประจำการอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะครับ
อานะปัจจโยโหตุ
<laughs>
เออเอาดีละละบ่เป็นหยังเด้อยามปีใหม่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ก็มาสะดวกยามเช้าก็มา
เทพบุตรเลี้ยวซิ่งบ่นี่ มาแต่บ้านใดนี่หึ
ส่งไปดีเพื่อท่าน
เอาแสนสุขเฮานี่บ่นี่
ครัวนี่ก็สองร้อยบาท คุณแม่ คุณแม่มนตะลุวันบันบอสเน่นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ
เสียงออกครบตัวนี้
ผู้ใดอยากกาแฟสดเด้อมาทางหน้าโบสถ์พี่เด้อลงทางประจันมหาวิรัต ผู้ใดไปสวดมนต์ข้ามปีเป็นสงองค์เชงเลงบ่สวงบ่เต็ม
อืม นะครับมีแต่ช่างกล้องฝีมือเอกทั้งนั้นนะครับนี่ <laughs> ต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับ เด้อ เป็นบุญพิเศษนะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับบิณฑบาตวันต้อนรับปีใหม่นะครับ
คุณผู้จอมพร้อมครอบครัวเป็นบาจังซี่เนาะ
พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับออกรับบิณฑบาตนะครับ
บำรุงวัดทุกอย่างสองร้อยบาท
เดี๋ยวต้นสายอยู่นี้นะครับแต่ปลายสายอยู่นู้นนะห้องกรรมฐานนะครับ
ก็คุณโยมมาร่วมบุญอีกยี่สิบบาท นิพพานะปัจจโยโหตุ
นะครับแดดแรงนะครับ
โรงทานเปิดให้บริการละเด้อโรงทานน้ำดื่มน้ำปานะน้ำชากาแฟ ด้านหน้าโบสถ์เด้อทิศใต้ของหลวงพ่อนาคองค์แสนนี่แหละมารับได้เด้อ ในที่รับคนทวีกันพร้อมครอบครัวทำบุญทุกอย่างทุกรายการอุทิศให้พ่อคงทวีกัน หนึ่งพันบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ ทีละด้านทิศใต้ทีเด้อด้านทิศใต้ของ
สุดสายแล้วนะครับนี่
หลวงพ่อนาคองค์แสนหน้าโบสถ์ที่ละมีโรงทานน้ำปานะให้บริการญาติโยมเด
สุดสายแล้วก็สายสุดแล้วนะครับนี่ เด้อ เอาขอหยุด้ขออนุญาตนะครับ
อ ผู้เดียวคงเกิดลงทานเลยผู้เดียว
ย้อนถ่ายภาพครูบาอาจารย์นะครับ
เออ
พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ
ผู้เดียวพร้อมครอบครัวบำรุง
หนึ่งเดียวของบ่อชะเนงบ่ครับนี่
นะนี่ห้าร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ
นะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหามานะครับแต่ว่าเน้นพระอาจารย์เป็นหลักนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบอนะครับ
เออพี่มาเอากาแฟสดเด้อ ชาเขียวก็มีชาเขียวก็มีเด้อ
ราศีจับเลยนะครับสงสัยจะสอบได้ปีนี้นะครับเนี่ย
ที่ละพี่
อาจารย์คมสันนะครับ
คุณแม่ของโตสว่างเพิ่นกำลังกินอยู่สิเด้อ
เก็บสองร้อยเด้อค่าถ่ายภาพนานเด้อ
เออมากินกาแฟมากิน
นะครับ ฝ่ายเทคนิคนะครับ
โอเลี้ยงมากิน
เครื่องเสียงนะครับ
น้ำส้มน้ำหวานหน้าโบสถ์เด้อไม่ออกเด้อขอ
พระอาจารย์ชาตรีชนาสโพนะครับ อะไรพังมาให้อาจารย์ท่านซ่อมได้ทุกอย่างนะครับ
ต้มน้ำหน้าโบสถ์ปะนะ
ยกเว้นคนพังนะครับ
ไปโยมหน่อยไปน้ำปะนะก่อน เออไปเอาน้ำหวานก่อน พ่อบุญช่วยสรุวันบำรุงวัดทุกอย่างทุกรายการหนึ่งร้อยบาท นิพพานะปัจจโยโหตุ
อุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
อาบันญาติโยมมาทางหน้าโบสถ์เด้อ
เน้นรูปร่างใหญ่ๆไว้นะครับ
มาทางด้านหน้าโบสถ์
นะครับกับผมอาตมาภาพชอบถ่ายภาพท่านนะครับ
พอผู้มีกำลังก็ไปเก็บ
ยิ้มนะครับ
อ่าไปเก็บเครื่องไทยธรรมเด้ออาหารบิณฑบาต
พระอาจารย์จักริดนะครับ ไม่รู้นางฟ้ามาแต่ไหนนะครับเนี่ย นะครับ แปลกตาเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เก็บคนละสองร้อยเด้อค่ะถ่ายภาพนานเด้อ <laughs> นะครับ เนื่องจากเป็นครูบาอาจารย์ที่คุ้นเคยกันนะครับ อยู่ด้วยกันประจำนะครับ ก็เลยพูดเล่นเป็นส่วนมากนะครับ พูดจริงเป็นส่วนน้อยนะครับนี่ เด้อนะครับ หลวงพี่ม่วงสามสิบนะครับ แต่ชื่อจริงสงกรานต์นะครับนี่ <laughs>
เอา เปิดเปิดเสียงลงขั้วใหม่ไหมครับ
นะครับ
อนุโมทนาเพิ่มเติมเด้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อ
พ่อจันดีนะครับ รับภาระนะครับ ถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ
พ่อนาคแม่รองคนบุพาพร้อมครอบครัว
หลวงพ่อบันเทิงนะครับนี่ ไม่รู้ใครเป็นอนุสาวนาจารย์ให้นะครับ
สามคนห้าร้อยบาท แม่หนูแม่สวัสดิ์คนบุพา พร้อมลูกหลานในร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้ญาติญาติ
หลวงพ่อวิวัฒน์นะครับ แผนกกำจัดนะครับ
อาแหลมสิงถามว
ตะไคร่น้ำของวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
โร แม่สวัสดีชุมวง
เด้อ
นางกีตาภาชุมวงนางสาวปิยมาชุมวง
ทำความสะอาดทุกอย่างของวัดนะครับ แต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ
ร่วมบุญทุกอย่างภายในวัดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องนี่สองร้อยบ
นะครับ
แม่ชีอุดรลำดวน
หลังจากถ่ายครูบาอาจารย์ไปแล้วก็เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
แม่ชีหนุ่มของวัดบ้านเก่าบอนะครับ
บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
<laughs> หนุ่มที่สุดที่เดินได้นะครับนอกนั้นก็เดินไม่ได้นะครับ
ขอไปแม่ชีพันนีขาดี
แม่ชีละเอียดสีมูนะครับนี่
นายสายุสังไทยแท้ ทำบุญขึ้นปีใหม่มาจาก
นะครับมาพร้อมกับไม้เท้านะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร
ถ่ายครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นถ่ายแม่ขาวแม่ชีนะครับ
แม่ศรีธัญญา ตะลุวัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่นะครับต้นเสียงเพราะๆนะครับนี่
พันตีประจักษ์
ปกติจะได้ยินแต่เสียงนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
สิทธิพรหมานางลักขณาสิทธิพรหมาอุทิศส่วนกุศลให้พ่อจำปา
เด้อนะครับ
สิทธิพรหมาพ่อสอนแม่พัดตุ้มทอง ของญาติญาติที่ล่วงลับไปหนึ่งพันบาท นอกจากนั้นแม่ชียิ้มนวลแย้มพร้อมลูกหลาน
หลังจากถ่ายภาพสายเหลืองมาก็มาถ่ายภาพสายขาวนะครับ
ทำบุญขึ้นปีใหม่ สองร้อยบาทอุทิศให้พ่อโสภินนวลแย้มปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
เด้อนะครับ เดินเซหน้าเซหลังอยู่นี้นะครับนี่
นางสาวกิติยาพรชาวน้องแคทำบุญขึ้นปีใหม่ใช้หนี้สงบำรุงวัดหนึ่งร้อยบาทนอกจากนั้นก็
ต้องไปเก็บเงินกับโยมระเบียบแล้วนะครับนี่
อาจารย์มหาวิเชียรวรคุณโน
เพราะว่าถ่ายภาพโยมแม่นานนะครับ
แม่ชีเหลี่ยมคุณ สมบัติ ถวายปัจจัยทำบุญปีใหม่ห้าร้อยบาท หลวงพ่อพรวราโป สองร้อยบาท ขอให้เป็นผู้มีสติปัญญาอุทิศให้พ่อใหญ่โฮแม่ทองคุณดวงแก้ว
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ
พร้อมญาติญาติแม่สีเมืองสังพันเลิกอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท แม่